หลังจากที่เรารู้เท่าทันตัวทะยานอยากที่ทำให้การนั่งสมาธิของเราเนี่ยมันทุรนทุราย และอันนี้เป็นหลุมพรางที่คนนั่งสมาธิจำนวนมากอะ รู้สึกว่าทำไมไม่สงบ มันไม่สงบเพราะมันเจอความอยากอะมันเล่นงานอยู่ ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่รู้ทันความอยากเดี๋ยวมันหายไปเองนะคะ เป้าหมายก็คือกลับมาระลึกรู้ที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมาที่ฐานที่ตั้งแห่งสติของเราเหมือนเดิม และตัววัดความก้าวหน้าค่ะ จะวัดว่าเรากลับมาได้ไวแค่ไหน คือช่วงแรกๆถ้าเรายังไม่ค่อยฝึกดี บางทีมันเผลอคิดไปโอ้ยยาวนาน หลายนาทีมากเลยนะ กว่าจะกลับมากว่าจะรู้ตัวแล้วกลับมาได้ แต่ที่ยิ่งเราอะลากมันกลับมาเร็วเท่าแบบบ่อยเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งระยะเวลาที่มันหลุดออกไป มันก็จะสั้นลงเรื่อยๆ และนั่นแหละเป็นตัวชี้วัดว่าเราสามารถมีความสามารถในการ นั่งสมาธิวิปัสสนา เรียกว่า up level มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ ว่าไอ้การที่เราหลุดไปคิดอะคือมันติดความเพลิดเพลินในการคิด การละทิ้งความคิด การละทิ้งความเพลินนั้นเนี่ย มันคือเป้าหมายที่จะทำให้เราอะ ฝึกจิตให้มันไวขึ้นนะคะ ถ้าในระดับดุจกระพริบตาหลุดปุ๊บรู้แล้วกลับมาได้เลยแบบเร็วขนาดนี้ก็ถือว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะคะ พระพุทธเจ้ากล่าวชื่นชม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเองก็บอกว่าเราภาวนาแค่หนึ่งลมหายใจ เงี้ยหนึ่งฟืดอย่างเงี้ยเข้าออกเงี้ยหนึ่งครั้งตอนเช้าหนึ่งครั้งตอนกลางวันหนึ่งครั้งตอนเย็น แค่นี้ก็ถือว่า เพียงพอแหละ <laughs> ซึ่งถือว่าแบบขั้นต่ำเป็นการตั้งเป้าหมายที่ ง่ายที่สุดในจักรวาลและและเชื่อไหมคะว่าอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นการ ภาวนาหรือวิปัสสนานะสมถะวิปัสสนา ซึ่งอานิสงส์นะคะคือมันเหนือกว่า การที่เราอะทำทานโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานซะอีกนะ <laughs> คืออานิสงส์มันเยอะมากและและถ้าพูดถึงอานิสงส์ไว้เดี๋ยว Pintooh จะเล่าให้ฟังต่างหากนะว่า อ่ามันเทพเบอร์ไหนบางคนจะงงอะไรแค่มารู้ลมหายใจเข้าเข้าออกออกมันมีสาระอะไรด้วยเหรอ เดี๋ยวจะบอกให้คลิปหน้าๆนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่อันนี้ก่อนว่า เราอาจจะตั้งเวลาซึ่งถ้าเป็น Pintooh แนะนำนะเอ่อเราทำมากกว่าที่พระพุทธเจ้าขอก็ได้นะเช่นห้านาทีจับเวลาอาจจะใช้ Insight Timer แอปพลิเคชันที่ Pintooh แนะนำนะ Insight Timer ห้านาทีแล้วลองดูซิว่าเป็นยังไง แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวันละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าเมื่อไหร่ทำได้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วบอกด้วย จะไปปรบมือให้ดังๆเลย อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะแล้วก็ Happy New Year เพื่อนพี่น้องทุกคนค่ะ